แฟนนี่ตัวละครที่เล่นยากที่สุดใน Mobile Legends ผมจะลองหัดเล่นให้ทุกคนดูว่ามันยากจริงไหม ตอนนี้เนี่ยผมมีเต้ยฮะเป็น pro player Dota มาสอนถึงที่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เต้ยจะสามารถนำความรู้จาก Dota มาใช้กับ Mobile Legends ได้หรือไม่
โอ้โหเย็ดกูโหนทั้ง map อะ
เฟนนีตัวที่เขาว่าเป็นตัวปราบเซียน มือใหม่ใครมาเล่นก็ต้องร้องกันระงม แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เรามี pro player มาติวถึงบ้านครับ
แน่นอน อันนี้ฝึกเล่นมาเยอะละตัวเนี้ยแต่ลองอ่านไปทีละ skill นี้กดไปจิ้มไป อ่านออกเสียง
อันนี้คืออ่านนี่คือไม่รู้หรือยังไงเนี่ย
รู้แต่ให้มึงอ่านเนี่ยมึงจะได้จำเวลาคุณครูให้ท่องหน้าห้องอ่ะ
แต่ละ stack จะช่วยฟื้นฟูพลังงานแปดแต้ม โอ้คือน้องๆหนูๆเขาไม่อยากรู้กันหรอกนะเนี่ย Tornado Strike
เพียงแต่จะสร้างความเสียหาย อันนี้ถ้าจักรจันทร์ไล่ลำ
เดบิวเหล็ก เฟนนี่ปล่อยสายเคเบิลน่าจะเป็นเหมือนแบบยิงใยสไปเดอร์แมนถูกไหม
อันนี้ยิงเครื่องยิงสามมิติ
อันนี้คือประหารเฟนนี่พุ่งเข้าไปเป้าหมายเดียวหรือ creep อันนี้ต้องเช็คก่อนว่าอีกฝั่งตรงข้ามมาเป็นไททันหรือเปล่าถูกไหม
อ่าถ้าเป็นไททันก็ฟันตรงหลังคอลองดิลองฝึกฝนก่อน
ไปฝึกฝนฮีโร่ อันนี้เจอกับคนจีนด้วยนะ
พี่เต้ยคิดดีเหรอให้พี่ทามเล่นตัวเนี้ย
โหนเหรอ โหนไปไหนอ่ะ บอกกูดิ
โหนดิมึงลองโหนอ่ะเคยดูตาตานไหม
อ๋อ เคยดูอยู่ตอนเด็กๆแล้วไงต่อ
มึงลองดิว่ามันโหนได้กี่ทีอ่ะมึงลองดูลองกดดูมันโหนได้กี่ทีถ้าพลังงานเต็ม
เหี้ย หาพิภพหาพิภพไท
อืม
โหนอีกดิ
ทันวะ
อืม
มึงเร็วกว่านี้
อืม อืมอืม
เออเออเออโหนได้กี่ทีนับเลยเมื่อกี้
เร็วกว่านี้อ่ะเดี๋ยวปรับนี่ก่อนโหมดพระเจ้า
ใช้พลังงานหมดอ่ะ
ไม่มี cooldown ด้วย
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้มันไม่ไม่แล้วแล้วจะได้อะไรจากการ
เฮ้ยไม่แล้วมึงจะได้อะไรจากการเป็นพระเจ้าวะ โหนเหรอ
เฮ้ย กูจ้างโค้ชเต้ย กูไม่ได้จ้างโค้ชจ็อบมึงทีละคน อีนี่แม่ง
<laughs>
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะลองโหนแล้วก็ฟันเต่าให้ตายอ่ะโหนแบบต้องตายแบบคาโหนอ่ะแล้ว skill พลังงานไม่พอดิ
เอาแล้วทำยังไงอ่ะ พลังงานไม่พอ
คำถามคือพลังงานได้จากไหนตอบ
พลังงานได้จากการที่เราต้องพักผ่อน
ไม่ใช่มึงโหนแล้วมึงฆ่าเต่านี้ให้ตายดิ
โอ้ยเฮ้ยอืม
เอา
อืม
เออ
อืม
เอาเต่าตัวนึงเอาเอา
อืมอืม ตายกลัวพ่อมันเลยไหมกลัวพ่อเต่าเลยไหม
โอ้โหไอไอไอตรงไอเอาโหนฆ่าไอที่ตรงกลางอ่ะ
ไอ้นี่จะไม่มีประเด็นใช่ไหมเนี่ยคนจีน
มาอาลองดูดิ
โหยังไง
พี่โหนแบบกากบาทดิกากบาทอะให้ได้กากบาทอะทำดิ
เออ เอาไปดิ
ยังไงกากบาทซ้ายหรือขวาก่อน
เอาเริ่มเริ่มเลยตามสัญญาครับจาก
เริ่มเริ่มจากไหนก็ได้อะให้มันเป็นกากบาทอะ
อืม
ปัน
อืม
มึงโหนแล้วให้ฟันดิเฮ้ย
<laughs>
ตายแล้วอันนี้ตายแล้วโดนยิงแปดร้อย
อืม อืม
โหนแล้วก็ฟันมันด้วย
อืม
อ่ะฟันด้วย
ฟันด้วยเหรอทำไมขอเยอะจังวะ อืม
เออ
อืม อืม มันฟันไม่ได้ไอ้สลิงมันใช้งานอยู่
เอาเฮ้ย ไม่มันต้องปั่นมันต้องปั่นหรือเปล่า
มันต้องเล็งให้โดนเลยดิ อืม เอ้าแล้วทำไมมันไม่ปั่นน่ะ
เออแล้วก็ปั่น
กูต้องกดเองเหรอ
มึงลองดิมึงลองกดตีดูดิตีเอาพลังงานอย่างนี้
อืม ตีมันได้พลังงานเหรอวะ
ไม่ได้วะ
พี่ทามลองลองเริ่มจากไปแล้วกลับได้ไหมเริ่มจากไปแล้วขากลับอะ
ไม่มึงมึงต้องอ่านว่าพลังงานเนี่ยมันไป
ไอ้จ๊อบมึงโหลดเกมหรือยัง
เออเชื่อผมเชื่อผม
ไอ้ยี่นี่ไม่โหลดเกมแล้วมาสอนคนเล่นอยู่
พี่อยู่มุมมุมซ้ายล่างมุมซ้ายล่างของกากบาท
โอ้โห เฮียนี่แม่งกดหลังอยู่คีย์บอร์ดแก๊ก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 เขย่าเบาะกูอยู่นั่นแหละ
ผมขอสักตาหนึ่งคอมเมนต์สักตาหนึ่งได้ไหม
อันนี้พี่ตามมาที่อ่ะเอาตัวนี้ให้ตายอ่ะ
เอายังไงยังไง เอายังไง เอายังไง
มึงก็โหนฆ่ามันอ่ะ
อืม
นี่เป็นไงพอได้ไหม
อย่าให้ขาดดิ
เอาอย่าให้ขาด
โหนไปโหนมาโหนไปโหนมาดิ เออเออ
อืมอืม
เออ
หมดแล้ว stamina กูขอหมดไม่มี cooldown ได้ไหมช่วงฝึกฝน
ลองลองลองหมดไม่มี cooldown เดียว
อืมโอเค หนึ่งสองสาม
เอาว่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มมานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่
นี่มึงโหนท่านี้มันด้วยเหรอนี่ ตอนนี้มึงเหมือนพระเอกใน Attack on Titan ที่แบบพยายามใช้เครื่องยิงที่มันพังอ่ะ
อ่าแต่ก็ยังสู้อยู่
แล้วมึงก็ส่งตัวได้อ่ะ
อ่ะเอาใหม่
เอาดิโหน
สองสามสี่ห้าเฮ้ย
เฮ้ยกล้วยมึงมาแต่ตัวตรงกลางมึงโหนไปไหนเนี่ย มึงโหนดี
โค้ชแม่งไม่ได้ช่วยไกด์กูเลยให้กูโหนนี่นั่นแหละ อันนี้คือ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 ลุยได้ยังคือว่ากูอยู่แต่ตรงกลางนะกูไม่ไปตรงอื่นนะ
ไหนมึงลองโหนไป buff แดงด้านล่างดิโหนอย่างเดียวอ่ะห้ามเดิน
โอเค
แดงข้างล่าง ศัตรูอยู่ buff แดงข้างล่างอ่ะโหนไป
นี่เป็นไงมั่วๆก็ทั่วถึงอะปะ
ได้ได้ไปเลยลุย
หลังจากฝึกเสร็จครับก็เตรียมลุยเลยแต่ลืมไปว่ายังไม่ได้ซื้อตัวฮะเราต้องไปซื้อตัวก่อนผมก็ลองหาดูก่อนว่ามันต้องซื้อเท่าไหร่ใช้เงินไหมปรากฏว่ามันสามารถใช้เงินทองซื้อได้ครับ สองหมื่นสี่พัน โกจัดไปอย่าให้เสียแต่หลังจากซื้อเสร็จก็คิดได้ว่ามันจะดีจริงเหรอวะ
ไอตัวมีเยอะแยะซื้อตัวนี่ ปัญญาอ่อน
เรา test เสร็จแล้วลุยเลยครับอยากเก่งแล้วก็ต้องลงสนามของจริงผมกดโซโล่เลยครับพอยเตอร์เนี่ยมัน rank สูงเกินไปผมกดไม่ได้ผมต้องรีบไต่ไป Legend โดยด่วนทีนี้ก็ต้องภาวนาให้เฟนนี่เนี่ยอย่าโดนแบนแล้วกันแต่ตัวละครนี้เนี่ยไม่ค่อยโดนแบนอยู่แล้วครับเพราะไม่ค่อยมีคนเล่น
มันเห็นแบบว่ากูเลือกล่วงหน้า
เฮ้ยเมียไปกดเลือกล่วงหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมแบนไง
ทีมเราอะนะ
เออมันไม่เห็นตัวมึงเห็นไหมสามตัวที่โชว์อะคือตัวที่เล่นบ่อย
อ้าวแล้วมันจะแบนทำไมเนี่ยเมื่อกูเลือกไปแล้วล่วงหน้า
เพราะมันจะเกรียนมึงไง
อืมไอ้น้องอันนี้คือตาแรกเลยนะเนี่ยเปลี่ยนแผนก่อน โอ้
ตัดไปพี่ดา
ดูไอ้นี่ดิดูรูปโปมันดิ
ที่หนึ่งเลย
ดูดิดูรูปโปที่หนึ่งดิ
เจ็ดเคเอเลนเยเกอร์
ไอ้มิคาสะปะตัวเนี้ย
มิคาสะมิคาสะ
ไอ้ชี้นี่แม่งเบียวขั้นสุดเลยว่ะ
เฮ้ย skin ฟรีด้านซ้าย skin ฟรีหมุนหมุนหมุนไปด้านซ้ายเอ
อ
เข้าไปชนหมัดก่อนไม่ว่าสัญชาติไหนเราต้องหมัดแต่ชื่อแม่งโคตรแปลกเลยแม่งบอทบอกว่าพี่ดามดูชื่อพวกแม่งดิปากกินหมูกินหมู
คนหรือเปล่าอัพอะไรดีวะโหลโค้ดชนปัดละอัพอะไรดีโค้ดโค้ด
เอ่อ skill ล่างทำก่อนฟาร์มก่อนเปิดบูเหรอตัวนี้
เอ้าก็เตาอยู่
ไปจบ ไปจบเต่าด้านล่าง
ใช่ตามหลักสูตร
เต่าก็ได้
เต่าดีกว่าเต่าดีกว่า นี่
ถึงมาก
นี่ว่ามานาหมดอะตอนมันมากูไม่มีมานาบิงออก เฮียเล็ก อ้า
เอ้า แล้วมึงไม่เกียร์คีฟก่อนเหรอเมื่อกี้
โอ้ย
ไอ้แล้วมึงไม่โหแล้วน้อง
โหนอะไรแล้วกูติดต่อไปเกียมุมมันอับปะดิกูดึงไปไหนไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เต่ากูเฮียแพ้แล้วไอ้สัส
กี่เมฆกี่เมฆสีทองไปกี่เมฆสีทองไป
โอ้ย
ไม่ตายไม่เลิกเอาให้ตายเอาจนกว่าจะตายจะตายแล้วนะตัวนึงนะเอาโหน
โอ้ยกูไอ้นี่ก่อนกูดึงผิด
เออใจเย็นโหน <coughs> โหนโหนบนเอาตัวที่มันฆ่าเราโหนบน
เฮ้ ย
โหนบน
เฮ้ยมานาหมดไอ้สัส
ซ้าย
ไอ้เต้ย ช่วยด้ว
ตัน
ย
โคตรโลกไอ้สัตว์โคตรโลก
กูว่าเพื่อนมันจะ report กูบอกวะ
ไม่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 แฟนเข้าใจมุมมันไม่ได้เมื่อกี้
ไม่เป็นไรเราเพิ่งเริ่มเฮียเออมุมมันไม่ได้เฉยๆเมื่อกี้โผล่ปุ๊บมึงโดนเลยนะ
มุมดึงดูดูมุมดูอะไรก่อนรอมันโผล่ได้นะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้วรอเพื่อนรอเพื่อน ไป
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูไหลเฮ้ยแล้วเอ้าปัด ติ ปันปัน
เฮ้
เฮ้ยไอ้ป้อมลิงมาเรา
ยเฮ้ย
เกือบเกือบเกือบเต่าอีกแล้วว่ะ
เฮียเกือบหลับอะ เฮ้ย
เฮ้ยยังไงจะโหนมาช่วยเลยไหม โอ้โห โอ้โห
โห
อือ
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
ปัน
เอ้ามันไปไหนอ๋อมันสู้กันอยู่มันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่
มันอยู่ในนี่มันอยู่ในห้องแห่งการห้องแห่งการเวลาสนามประลองยุทธโอนทามมิ่ง โอน สวย
เฮ้ย
โอน
เฮ้ย
เอ้าทำไมมึงจะตายวะเนี่ย
ไม่รู้ดิมุมนี้ไม่เคยฝึกว่ะ
โอ้โหยากเลยเยอะถ้ามุมเก่งมึงโดนแล้วเอ้ยยังไงโหน โหน โหนกลับเลย
กลับไปไหน
ดีแล้วนี่แหละดีแล้วกลับมาบ้านเรา
โอเคโอเค reset reset
อาจจะต้องฟาร์มนิดนึงนะเราไม่มี item ต้องฟาร์ม
ไม่ไปกูว่าเส้นนี้ไม่ใช่ทางมาหากินว่ะกูว่าเราต้องไปตรงกลางว่ะที่เราฝึกมา
อันนี้ไม่ใช่เส้นหลักไงมันเป็นเส้นรอง
อืมใช่ไม่ใช่เส้นหลักคนละเส้นกันเฮ้ยไปเอาเต่าไปเอาเต่าไปเอาเต่า
เอาโหน สวยเฮ้ยอันตีเราเก็บเวลาดีกว่าเปล่าวะไม่งั้นเงินเราไม่มีว่ะโหน
เฮ้ย
ตายแล้วโอ้โหโอ้โหโคตรสวยอะ
โอ้ย
เฮ้ยเอาวะมุมเก่ง
เฮ้ยเฮ้ย stamina หมดเฮ้ย
มาแล้วลัดโอ้โหเกือบแล้ว
เหี้ยรัดไม่ทันว่ะมันจะมีใครมาช่วยตีไหม
เกมแม่งต้อง nerf มาแน่ๆเลย stamina ไม่พอเนี่ย
อืม ช่วยกูทีเพื่อน เพื่อน เพื่อน กูส่งความช่วยเหลืออยู่เพื่อน
มีคนมาช่วยแต่ว่าอยู่คนละฝั่งนะ
เพื่อน เพื่อน ไอ้
ตามไปตั๊กแตนเลย
เอาแล้ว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 
มันพาไปฆ่าละ โอ้โหเยอะๆว่ะพี่ถอยดีกว่าพี่ พี่
มุมสุกมุมฝึก
เฮ้ยจะตาย ยังไงเก็บอันนี้ สวยมากเอ้ยมึงโหนนี่สวยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ
มั่วๆไปอ่ะอะไรก็มั่วๆไปอ่ะเกือบแล้ว
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว เมื่อกี้ตรงนี้ถ้าเรามีของผมว่าหมดว่ะ
หมดหมดเมื่อกี้หมดเมื่อกี้คือของไม่มีเฉยๆเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ
หมดเลยตรงตรงปั่นเมื่อกี้ได้แล้ว
อ่ะทรงเมื่อกี้ทรงมาแล้วนะ
ไอ้น้ำโมตัสสะนะระวัง เฮียแล้ว มั่ว เออ เออไอ้น้ำโมตัสสะเออโหเลือดมาเมื่อกี้โคตรตึงอันนี้คิดไปแล้วใช่ไหม
ไม่ทำไมกูไม่ได้คิวเลยวะ
ยังไงเอ้ยเลือดเครื่องหลอดพี่ยังไง ปึ๊บ ปั๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอันติเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยมานาหมดโอ้โหเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ได้เสียวอยู่
เฮ้ยมึงให้ทำเล่นตัวนี้จริงดิ
โอ้โหพี่ตามเล่นเองพี่ตัวเนี้ยไปไปไปหนไปเติมเกม
ไอ้เชี่ยกูมันสั้นเหรอวะไอ้
แรกยิงสองยิงสาม ปัน
โอ้เออเออ
ยิงสี่ ในทรายพี่เก่งละ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ครับหมดมีตัวจะตายตัวหนึ่งยังไง
เฮ้ยโห
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยแล้วมึงไม่โหนทางที่มึงกลับมาแล้วไอ้นี่พอเจอพอเจอศัตรูนี่โลกว่ะ
โอ้ เมื่อกี้มันใช่ไม่กูโหนอยู่แต่เชือกมันอ่ะเป็นเชือกตะกรุดเบ็ดไงแล้วกูแก้ไม่ออกอ่ะ
โหนไม่ได้ถิ่นเราตรงกลางอะ
อ่ะเอ้ยเฮ้ยมุมนี้มุมที่เราซ้อมมานี่หว่าไอ้เหี้ย
มุมนี้เอาเราเทียนเอาไป
เอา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 
เริ่ม ปึ๊บปึ๊บ
ฮึบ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 เป็นไงเป็นไง
ปึ๊บปึ๊บ
ฮึบ
ได้แล้วตายแล้วสอง
ฮึบ ฮึบฮึบ
ตายแล้วตายแล้วสามโอ้โหโคตรเซียนอะตายสามเลย
เฮียเป็นไง ตายสามอ่ะแต่ไม่มีกูอยู่ใน assist เลยปะหรือยังไงกูรู้ว่ากูมีหน่อยนึง
มีแอสซิสหนึ่งตัว
เอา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 เรื่องเอาเรื่อง
เมื่อกี้แบบจังหวะไอ้เหี้ยเชือกแบบหล่นพอดีจังหวะดึงอะ
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูเอาช็อตไปกี้นี่ไฮไลท์เลยนะช็อตไปกี้ไฮไลท์เลยนะ เฮ้ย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 มุมมามุมมามุมมุมนี้ได้เลยอะ
มุมเอาเริ่ม space อันนี้ space แต่มึงต้องเป็นคนสมัยนะมุมนี้แหละแล้วออกขวาแล้วออกขวาออกขวาเอ้ยออกขวา ออกขวา
เชือกกูไม่ติด
โอ้เหี้ยระเบิด
เอ้ยมันตามกูมันตามกูมันตามกูกูติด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 โอ้โหยัดกูโหนทั้ง
มึงหมุน หมุนหมุน
map อะ เพื่อตายอะ
มึงดูดิป้อมป้อมเบิ่มระเบิดหมดอะ
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วข้างบนเอาแล้วเอาตั๊กแตนตามเข้ายังไงครับกระโดดไปแล้วครับ
ไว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  มาแล้วโอ้โหเหี้ยกระโดดมาแบบพี่เลยแต่ว่ามันออกมันออกไม่ได้ไง
จังหวะนี้ โอ้โห ควรเอาตุ๊กแตนตามเข้าอุ้ยปุ๊บ
มันออกไม่ได้ไง โอ้ยโอ้โหเหี้ยควายจัด
หายไปในมิติไหนอะเฮ้ยมันทำอะไรอะ
ไอ้เหี้ยพาไปไม่เปลี่ยนการเวลาแล้วโดน solo queue แล้วกระแตนออกมากระโดดต่อ
เชี่ยไม่คง จ้ำอะ
อย่างโง
โอ้
่
โอ้อย่างตึงอะ
ไปโหมไปเลย
โหนไปเลยเมฆไม่ขี่
โอ้ขี่เมฆดีกว่ากับโหนกับขี่เมฆดีกว่า
เฮ้ย โอเคโอเค
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยมาครึ่งทางแล้วเหี้ย
ไอ้สัตว์หมดแล้วทิ้งไว้ หมุนไปหมุนไปพุ่งไปข้างหน้า เวลาพุ่งไปข้างหน้าเราทำมือยังไง
มานากูจะหมดแล้วว่า stamina กูมาเนี่ย
ไม่มึงมึงมึงจะฟันกี่โมงไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
ไม่รอดิเราเรารอไง
มึงรู้ใช่ไหมว่าป่ามันฟันแรงสุด เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมึงดึงดิเอาโหน
ดึงดิดึงดิโอ้โหยังไงกูติด stun
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยทำไม stun เนี่ยกูโหดอยู่ในนั้นนะไอ้เหี้ย
ตรงกลางหลอดหลอดช่วยหลอดไหม
โอเคโอเคเอานะเอาไว้หัวแดงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเราเราเก่งด้วยมุมนั้นอะเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมุมมุมนี้เลยมุมนี้มุมโปรดเอาเลยมุมโปรดเอาเลย
เอา
โดน
โหน หนึ่งสองสามสี่ห้าโคตรตึง
สวย โคตรตึงโคตรตึง
ตายไปเลยอะ
ตายไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยช็อตไปแก
เหี้ยยังไงเอ้ยโอ้โหติดอันนี้ไงดิ
เฮ้ยเอาเอาเอาโอ้โห ไอ้เหี้ยเน็ต
โอ้โหเฮ้ยมีป้อมตรงนี้นะ
นี่มึงเอาออกไปดิเมื่อกี้คือมุมแม่งได้เลยนะเว้ยมึงโดนนะกูละสวยเลยถือว่าเป็นเกมแรกเป็นเกมที่ดี เฮ้ย เอล อี มหาศาลสร้างด้วยนะกับตูหลายเป็นตัวกันน่ะโอ้โหเกรดเฉลี่ย
เหี้ยเอ้ยแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวช็อตนี้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวช็อตนี้เราตัดทิ้ง
คะแนนคะแนนเต็มสามจุดห้าไม่ได้สามอ่ะ
เดี๋ยวตัดช็อตนี้ทิ้งหรือไม่ก็ตัดต่อเอาไอ้ แปดจุดศูนย์ นะมาแปะทับกูอีกทีนึงนี่แหละครับเฟนนี่หนึ่งเกมเดี๋ยวเจอกันใหม่ฟินนี่หนึ่งร้อยเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ทุกคนดูกัน